สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชะลวงสู่ขั้นที่ แปด ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ได้เวลาลิ้มรสเปลวเพลิงของข้าบ้างแล้ว ไม่นะ เวอ ตุม โว้วหยุดได้แล้ว หากพวกเจ้ายังไม่หยุด จะหาว่าข้ามีเตือน นี่พวกเจ้าบังอาจสร้างความวุ่นวาย ในหอคอยเพลิงสวรรค์ขัดเกลาพลังลมปราณเชียวงั้นหรือ ผู้อาวุโสหลิว แง่แง่แง่ผู้อาวุโสหลิว โปรดช่วยข้าด้วย ชายผู้นั้นสติฟั่นเฟือน เขาต้องการจะฆ่าข้า นางหนู หุบปากของเจ้าซะ ข้ามิ ข้ามีตาย่อมเห็นว่าผู้ใดถูกหรือผิด ด้วยประกาศ ด้วยประกาศสิทธิ์แห่งผู้ดูแลหอคอย พวกเจ้าสองพี่น้องตระกูลเลย เฟยเอ๋อ พวกเจ้าทั้งสามได้ทำผิดกฎของการประลอง ข้าจะลงโทษพวกเจ้าโดยนับแต่วันนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือน พวกเจ้าจะไม่สามารถเข้ามาหอคอยได้ ผู้อาวุโสเหตุใดท่านจึงได้ตัดสินเช่นนี้กันคะ ผู้อาวุโสหลิว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนางฟ้าเฟยเอ๋อเลยแม้แต่น้อย พวกข้าสองพี่น้องเป็นผู้จู่โจมเด็กใหม่ผู้นั้น เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแม่นางเฟยเอ๋อเลย ฉะนั้นได้โปรดลงโทษเฉพาะเราสองคนพี่น้องเถอะครับ หากเจ้าไม่พอใจในการตัดสินของข้า เช่นนั้นก็ไปแจ้งแก่ผู้อาวุโสหรือไม่ก็อาจารย์ใหญ่เพื่อรายงานการตัดสินใจของข้า แต่ตอนนี้พวกเจ้าสามคนออกไปจากหอคอยซะ อาแม่นางเฟยเอ๋อ ส่วนเจ้าเสี่ยวเอี้ยน เจ้าได้สร้างความวุ่นวายภายในหอคอยเช่นนั้น ข้าจะหักคะแนน ข้าจะหักห้าแต้มของไพ่ผนึกเพลิง ไม่มีปัญหานะ ผู้อาวุโสเหตุใดโทษมันจึงได้ต่างกัน ราวฟ้ากับเหวเช่นนี้กันล่ะครับ เสี่ยวเอี้ยนยอมรับคำตัดสินของผู้อาวุโสโดยมิมีข้อแย้งครับ เจ้าหนู อุณหภูมิล้อมตัว เจ้าช่างรุนแรงยิ่งนัก นี่เจ้าคงฝึกภายในหอคอยเป็นเวลานานติดต่อกันอย่างนั้นสินะ หากเจ้าโหมฝึกเช่นนี้ ระวังจะโดนธาตุพิษธาตุไฟเข้าละเจ้าหนู เออ นี่ไม่ใช่ผลจากพิษธาตุไฟหรอกนะครับ มันเป็นผลมาจากยาที่ข้ากินเข้าไปครับ เออ นี่เจ้าหมายความว่าเช่นไรกัน ที่ข้ากำลังจะบอกก็คือ นับแต่นี้ไปพิษของธาตุไฟจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป หากมียาอายุวัฒนะขวดนี้ หยดน้ำค้างจิตวิญญาณเหมัน มันจะช่วยต้านพิษของธาตุไฟมิให้สามารถเข้ามาภายในกายได้ ทั้งยังช่วยฟื้นฟูพลังลมปราณนับแต่นี้พวกท่านก็สามารถฝึกหามรุ่งหามค่ำได้โดยหมดห่วงพิษของธาตุไฟ เพียงดื่มมันเข้าไปหนึ่งขวด หลังจากที่ฝึกซ้อมเสร็จแล้วมันก็จะขับพิษภายในกายของพวกท่านออกมาจนหมด แต่หากไม่มีพิษอยู่ภายในกาย เมื่อตื่นแล้วจะทำให้ผิวพรรณแลดูเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลทำให้ผิวชุ่มชื่น ดื่มแล้วหล่อสวยกันทุกคน สโลแกนผลิตภัณฑ์นี้คือ ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โว้ว สรรพคุณที่เจ้ากล่าวมา เป็นจริงงั้นหรือ มันช่างดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งยิ่งนัก ข้ารับประกันเลย หากที่ หากที่ข้ากล่าวมานั้น โป้ปดข้าจะชดใช้เงินคืนให้แก่พวกท่านสิบเท่า ข้าขอขวดหนึ่ง น้องพลับขอสองขวด เฮ้ย อย่าเหมาไปหมดนะเฟ้ย เชิญต่อแถวซื้อกันได้เลยครับ สินค้ามีมากมาย เพียงพอต่อทุกท่านแน่นอน ว้าฮ่าฮ่า นี่คือส่วนที่เหลือจากที่ใช้ในการช่วยหลินเอี้ยน ข้าจึงได้นำมาขายต่อ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยวุ้ย ข้านี่มันช่างปราดเปรื่องเสียจริงกะไร แม่นางเฟยเอ๋อหยุดร้องเถอะ นี่ไม่ใช่ความผิดของแม่นางหรอกนะครับ เป็นความผิดของพวกข้าสองพี่น้องเอง ฮือ ใช่ ทั้งหมดเป็นเพราะพวกเจ้าทั้งสอง พวกเจ้าทั้งสองช่างไร้ค่ายิ่งนัก ทั้งยังทำให้ข้าได้รับความอับอายจากการกระทำของพวกเจ้าอีก พวกเจ้าน่าจะทำเชื่อฟังคำสั่งของข้า ดังเช่นสุนัข แต่พวกเจ้ากลับทำตัวเป็นขยะไร้ค่าที่ไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าสุนัขเสียอีก แม่นางเฟยเอ๋อ นี่พวกเจ้าคิดว่า ยังสามารถเรียกชื่อข้าได้อีกงั้นหรือ นับแต่นี้ต่อไปพวกเจ้าไม่ต้องมาตามข้าแล้ว เจ้าพวกขยะไร้ค่า ชิ ความอับอายในครั้งนี้ข้าจะให้แกชดใช้คืนเป็นแน่ ใช่แล้ว ญาติของข้าจะต้องช่วยข้าชำระหนี้แค้นครั้งนี้ได้เป็นแน่ เขาเป็นถึงอันดับสามของสาขาภายใน หอกโหมกระหน่ำ หลิวฉิง สามวันต่อมา พระเอกได้ทำการนั่งฝึกอยู่นะครับ ทะลุทะลวงพลังลมปราณยอดยุทธขั้นที่แปด เหตุใดเจ้าจึงได้ดูสงบเช่นนี้หลังจากที่พลังลมปราณเลื่อนระดับสูง ระดับสู่ขั้นต่อไป ว้า จู่ๆก็โผล่มาเช่นนี้ ข้าก็นึกว่าผี เป็นเพราะศัตรูของข้านั้นล้วนแข็งแกร่ง หากข้ายังมิสามารถเลื่อนระดับนักพรตข้าคงยังมิอาจวางใจได้ เจ้ามี เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก หากเจ้ายังฝึกฝนเช่นนี้อีกไม่นาน เจ้าจะต้องเลื่อนเป็นระดับนักพรตได้เป็นแน่ ข้าจึงได้ฝึกหนักเช่นนี้ยังไงล่ะครับอาจารย์ การเลื่อนระดับของข้ายังมิน่าเป็นกังวลเท่ากับเสี่ยวฉายเลยครับ นี่ก็ผ่านมานานแล้ว แต่เสี่ยวฉายก็ยังคงหลับไหลมิตื่นขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ราชินีเมดูซ่าเองก็มิออกมาเช่นกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งสองกันแน่ครับ อาจจะเป็นเพราะเมดูซ่าจิตของเมดูซ่ากำลังฟื้นฟูอยู่ ทำให้เสี่ยวฉายต้องใช้พลังในการสะกดมิให้เมดูซ่าออกมา อาจเป็นไปได้ว่าหากเสี่ยวฉายฟื้นคืนสติเมื่อใด งูสายรุ้งกลืนกินผืนนภากับราชินีเมดูซ่าจิตและกายจะรวมกันได้อย่างสมบูรณ์ จะทำให้ระดับพลังของนางพุ่งทะยานกลายเป็นมหาวีรชนอย่างสมบูรณ์ เมื่อเวลานั้นมาถึง ต้องมีผู้ใดคนหนึ่งได้กลับบ้านเก่าเป็นแน่ กรีด เช่นนั้นพวกเราไม่ควรชักช้า รีบส่งมันให้ไปกลากไปไกลจากพวกเราเถอะครับ ข้าขอโทษเจ้าด้วยนะเสี่ยวฉาย เจ้าศิษย์บ้า สงบสติหน่อย ราชินีเมดูซ่ายังต้องใช้เจ้าในการหลอมยาวิญญาณให้อยู่ เพื่อที่จะได้รับความสามารถ เพื่อที่จะได้รับ เพื่อที่จะได้สามารถครอบครองร่างเพียงผู้เดียว หากนางยังไม่ได้ยาหลอมวิญญาณนางคงมิสังหารเจ้าเป็นแน่ ก็จริงของท่านครับ อ่า เช่นนั้นก็หมายความว่า หากนางกินยาหลอมวิญญาณเข้าไป เสี่ยวฉายก็จะหายไปจากโลกนี้อย่างนั้นสินะครับ อ่า นี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะครับอาจารย์ ห้าวันถัดมา เฮ้อ การเลื่อนขั้นที่เก้าช่างยากยิ่งนัก ภายในสิบวันเจ้าก็สามารถเลื่อนได้ถึงสองระดับแล้วนะ ข้าว่าก็ไหว ก็ผู้ก็ไวกว่าผู้อื่นมากแล้วนะ ทั้งตอนนี้เราก็ยังได้ลาก ลากเขียวเซียนมาแล้ว การเตรียมความพร้อมเพื่อดูดพลังของเพลิงใจดับสูญก็ขยับขยับเข้ามาใกล้เราแล้ว หือ นี่ท่านจะให้ลากเขียวเซียนข้าตอนนี้เลยงั้นหรือครับ มันยังไม่ครบกำหนดเลยนี่ครับ หยุดโวยวายได้แล้ว ข้ายื่นมันด้วยตัวเองของข้าด้วยตัวของข้าเอง เช่นนั้นเจ้าก็รับไว้ซะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดขึ้นมาคิดว่าแกจะหนีไปไหนรอดงั้นหรือ พรรคภูผาหินใหญ่โตถึงเพียงนั้น ว้าฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าหลิวเอี้ยนจะดูสงบมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ค่อยดูเป็นผู้คน เป็นผู้เป็นคนน่าคบ เป็นมิตรสหายขึ้นมาหน่อย ข้าก็มิได้กลับมาที่พักหลายวันแล้ว จะมีผู้ใดคิดถึงข้าอยู่บ้างหรือเปล่านะ ทุกคนข้ากลับมาแล้ว หือ นี่มันเกิดสิ่งใดกัน เหตุใดพวกเจ้าจึงมีท่าทีเช่นนี้ ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยน ข้าขอโทษด้วยที่มิอาจรักษาสัญญาที่ให้ไว้แก่ท่านได้ พรรคภูผาหินของเรากำลังเกิดวิกฤตครั้งใหญ่แล้วค่ะ ก็จบตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ